สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่
ครับผม
เข้าเขตเลยบางใหญ่มากำลังมุ่งหน้าไปไทรน้อยพี่ปั๊บ
ครับผมปั๊บผมปั๊บ
อ๋อลืมบอกไงปั๊บ
ปั๊บอะไรครับ
โป
โปอะไรครับผม
โล
โปโลนะครับ
ปั๊บโปโล
ครับผม
โปโลน้ำด้วยช่วงนี้ แล้ววันนี้พี่ปั๊บจะไปช่วย
ช่วยครับ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ใช่ใช่ใช่ที่อะไรนะ เราไปไหนกันไปไทรน้อยครับเราไปไทรน้อย
ไทรน้อย ครับไปจะไปป่ะครับเนี่ย
ไปครับไปเราไปไทรน้อยโดนจับขึ้นรถมาก็ต้องไปครับ
ไปนะ โอเค เอาอะไรมาช่วยเขาบ้างวันนี้
วันนี้เอา ที่ของ โอ้ทำเองกับมือ ครับผมทำเองกับมือ
อะไรครับ
อันนี้เป็นข้าวมันไก่
ทำเองกับมือฮะ
ครับผมข้าวมันไก่ใช่ครับ
เอ้ยเดี๋ยว ทำเองกับมือพี่ปั๊บทำเองกับมือฮะ
เตือนแล้ว ทำเองกับมือครับ
สุดยอดครับ
โอเค
อ่า
โอเค
เดี๋ยวนะทำเองกับมือ
เบอร์พี่ปั๊บใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
ครับผมขอสายได้
ขอสายพี่ปั๊บได้
ใช่ครับแต่ไม่มี
แล้วก็แสดงอันนี้อะไรยังไม่บอกเลยอะไรเนี่ย
เขาไม่รู้จัก ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ใช่ไหมครับ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
มันไก่ก็มันไก่ครับ
มันไก่นะหอยังมันไก่อยู่แล้ว อันนี้น้ำครับกรอกเองกับมือ
ต่อยกับมือยี่ห้ออะไรครับดู
ไม่ใช่
อ่ะ
เอามาจากโรงงาน
ยี่ห้ออะไร
เอาจากโรงงานแล้ว
กรองแล้วน้ำกลั่นแล้วสะอาด
มากลับแล้วอ๋อ
ดื่มได้
ดื่มได้นะ
ไปบอกกรองเองกับมือ เอ้แล้วโอ้พี่ปั๊บรายงานถนนข้างทางหน่อยทำไมรถจอดที่เละเคคาขนาดนี้ครับ
อ๋อนี่เขามาดูนี่กันดูคอนเสิร์ต เขามาจอดนี่มาจอดดูคอนเสิร์ตกัน
ไม่ใช่ของโปเตโต้ใช่ไหม
ไม่ได้คอนเสิร์ตนี่ไงอ่า
พุ่มพวง
ดวงจันทร์
อ๋อโอเค
ใช่อุ้ย
โอเคโอเคโอเคครับ
ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
พี่ปั๊บ
เดี๋ยวมองข้างทางก่อน
เปลี่ยนมุมสัมภาษณ์ไหม
ทำไมอ่ะ
ร้อนจิบ <laughs> ไฟสปอตไลท์แรงแล้วเกินเนี่ย
เอานี่ไม่ใช่แสงไฟสปอตไลท์เหรอ
สปอตไลท์
ใช่ปะเนี่ย
ฉาก
ไอ้พวกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์อ่ะ
ฉากเวทีไงเนี่ยส่องแล้วแม่งส่องจากข้างหลังมาข้างหน้าด้วยเนี่ย
เราใช้เอฟเฟกต์เยอะครับ
นี่เราอยู่ในสตูดิโอนะ อันนี้เป็นไอ้นี่สตูดิโอ
แล้วตอน ไอ้นี่
เฮ้ย
แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ปะ หรือไงทำไมแม่งกว้างหายเลย
ขาย
พี่ปั๊บครับที่นี่ที่ไหนครับข้างหลังครับ
เออ ครับผม เออ พี่ปั๊มไม่รู้อ่ะ
ผมดูรู้มันเป็นนี่นะ
พี่ปั๊ม
มันเป็นที่ชายหาดเกิดขึ้นใหม่เขามา
ไม่รู้อ่ะครับ
อ๋อ
พักผ่อนกันเห็นป่ะเหมือนมาเที่ยวอ่ะ
โอเค
อ๋อใช่
อ๋อนี่จุดพักผ่อนนี่
ตั้งเต็นท์มีรถเที่ยว มีเคยเมื่อกี้ผมเห็นเขาย่างอะไรกินกันด้วยใช่ที่นี่คนที่นี่มีมารยาทนะเขาไม่จอด
จุดเที่ยวใหม่ใช่ไหมครับ อ๋อ
ทำไม
รถริมถนนให้เกะกะนะ
เขาจอดขึ้นฟุตบาท
เขาจอดบนฟุตบาท
โอ
โอเค้โอ้ยสุดยอดมากเลยครับ
นี่
คนไทย
โอ้ยแหล่งเที่ยวใหม่นี่ครับ
แหล่งเที่ยวนี่จอดขึ้นฟุตบาทอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่
ยอดเลย
เนี่ยแหละแล้วเขาก็ไปสร้างบ้านในน้ำกันด้วย
อ๋อมีทางมาในน้ำด้วย
จะไปสร้างบ้านกันไว้ในน้ำ
แต่มันเหมือนรีสอร์ท
ก็เป็นคล้ายๆรีสอร์ทบนน้ำครับ
อ๋อนะครับ
เขาก็จะ
คืนเท่าไหร่คืนเท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้โปรโมชั่นรู้สึกให้พักฟรี
พักฟรีเหรอครับ มันเพิ่งสร้างใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ที่อะไรเข้าทาง
สุดยอดมาก
เออ
อ่ะ
มีที่นอนลอยน้ำเนี่ย
อันนี้เป็นที่ไหนครับ
นี่ทางม้าลาย เอาไว้สำหรับเรือเวลาจะข้ามไงเวลาเรือวิ่งผ่านเรือ
นั่น ต้องจอดก่อน
จอด
ให้คนข้าม
เป็นทางเรือลาย
ร้อนไหมครับ
ร้อนครับผมก็จะถามว่าทำไมคุณไม่ไปเล่นข้างในครับ
มันไม่เห็นวิวไงครับ
ครับ
เออคุณก็
เราปิดรายการก่อนไหมครับ
ปิดรายการก่อนไหมครับ
เราต้องปิดรายการแล้วเหรอครับ
โอเคก็เดี๋ยวช่วงนี้ครับ
โอเค
เจอกันใหม่ประมาณแบบอีก4
เรา
ปีข้างหน้า
จะท่วมอีกเหรอ
อีก4 ปีข้างหน้าเราเจอกันใหม่ รายการนี้เราหมดกันแค่นี้ออกอากาศแค่วันเดียวครับ
วันเดียว
วันไหนครับ
วันนี้แหละ
วันประมาณวันที่31 กุมภาพันธ์
ติดตามพวกเราได้ทาง Facebook
เดี๋ยวเอาวันนี้เอาเครื่องกรองน้ำมาบริจาค
เฟซบุ๊กก็ได้
อันนี้
2 เครื่อง
underscore
นะฮะเครื่องหนึ่งนี่ก็ตั้งใจจะเอาไปที่
เด็กผี
กับ
กิติพงศ์
อ่า
underscore
เฟซบุ๊กเรา กดไลค์ได้ไหมครับ
กดได้ถ้าอยากกดก็กดไปครับ
ถ้าเกิดอยากกดก็กดนะครับ
อยากกดก็กดครับไม่อยากกดก็ไม่ต้องกดครับ
โอเคโอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งลาอะไรกัน
ว่า